สวัสดีค่ะ น้าหมอขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิป กดถูกใจ กดติดตามทุกคนนะคะ น้าหมอก็จะพยายามทำคลิปให้ดูทุกเดือน การดูดวงเนี่ยเป็นการดูดวงภาพรวมอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นการดูดวงส่วนตัว ซึ่งจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ เพราะมันยังมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของแต่ละคนอีก ถ้าไปวางลัคนาแล้วเนี่ยดวงก็จะมาไม่เหมือนกัน ซึ่งถ้าหมอน้าหมอดูถ้าทักในเรื่องที่ดีก็ให้รับสิ่งดีๆไป ถ้าทักในเรื่องที่ไม่ดีก็ให้ระวัง จะได้ใช้ชีวิตที่โดยไม่ประมาท เดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์นี่มันก็มีวันพิเศษคือไม่วันเออคือวันวาเลนไทน์ ก็ขอให้คู่รักทุกคู่นะคะ มีความสุขสมหวัง ในความรักทุกคนนะคะ งั้นเรามาดูดวงของชาวราศีมิถุนเดือนกุมภาพันธ์กัน การงานเนี่ยของชาวราศีมิถุนก็ยังอยู่ในว่ามีงานให้คุณรับผิดชอบ หรืองานไป อบรม สัมมนาหรือได้รับเชิญเป็นวิทยากรก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังอยู่เกณฑ์ที่มั่นคงอยู่ แต่พอ ประมาณ สิบสาม กุมภาพันธ์เนี่ยดาวที่คุณเนี่ยย้ายไปอยู่ในเรือน สุภะ ซึ่ง ไปเป็นแหล่งเป็นประ แต่ไม่ได้องค์เกณฑ์ แต่มันก็ยังมีความที่เสียอยู่บ้างเนาะ ก็คือว่าอาจจะมีการประมาณว่าเขาเรียกว่าการสื่อสารกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่กับบริวารของตัวเองเนี่ย น่าจะค่อนข้างติดขัดบ้าง แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่พอวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ไปเนี่ย งานของคุณเองอะน่าจะมีให้มีปัญหาเล็กน้อยให้คุณแก้ไข คุณแก้ไขได้ ไม่มีปัญหาอะไร มันก็จะผ่านไปด้วยดี ทีนี้ก็มาดูเรื่องของการเงินเนี่ย การเงินของชาวราศีมิถุนเนี่ย ก็ยังมีค่าใช้จ่ายจุกจิกอยู่ มีค่าใช้จ่ายในการเดินทาง การซ่อมแซมบ้าน รถ แต่บางคนนะ หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะมีเขาเรียกนะ มีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค หรือโชคจากอย่างอื่น เพราะไม่รู้ว่าพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนเนี่ยจะมีรายได้จากทางไหนอีก อาจจะมีรายได้จากทางอื่นของแต่ละคนอ่ะ อันนี้มันก็ต้องไปดูพื้นชะตาเดิมว่าเป็นยังไงบ้าง ทีนี้เรื่องของความรักเนี่ย ความรักของคนที่มีคู่อะนะ เอ่อ ถ้าคู่ครองทำงานที่เดียวกับคุณเนี่ย คุณก็ขอความขอความสาความช่วยเหลือจากคู่ครองคุณได้ งานคุณจะประสบความสำเร็จ แต่สำหรับคนที่คู่ครองไม่ได้อยู่ในที่ทำงานเดียวกันเนี่ย บางทีถ้างานคุณเกิดปัญหาอะไรเนี่ย คุณลอง ไป เอ่อขอความคิดเห็นเขาดู เผื่อความคิดเห็นของเขาเนี่ยอาจจะมาช่วยในงานคุณได้ แต่ถ้าบางคนเนี่ยคู่ครองเป็นแม่บ้านหรืออะไรบางทีเนี่ยเขา อาจจะมันแต่บางทีแม่บ้านอยู่นี่ก็เก่งนะ เขาอาจจะมีความรู้เยอะด้วย เพราะว่าเดี๋ยวในโลกโซเชียลอะไรเนี่ยมันก็เขาอาจจะไปเจออะไรขึ้นมาแล้วก็แนะนำคุณเนี่ย มันก็อาจจะช่วยคุณคลี่คลายไปในทางที่ดีได้ อย่างน้อยเขาก็ให้กำลังใจคุณละ คุณก็งานคุณก็จะได้ผ่านพ้นไปได้ดี ส่วนคนที่ไม่มีคู่เนี่ยน้าหมอก็มองแล้วว่า อืม ถ้าจะเจอเนี่ยมันก็จะเจอการงาน จากการเข้าสังคมหรือเพื่อนญาติๆจะแนะนำให้คุณ แต่บางคนจะไปหาหาคู่ผ่านแอปเนี่ยน้าหมอขอเตือนเลยเรื่องของสแกมเมอร์ สแกมเมอร์นี่ก็มาในทุกๆแบบ ไม่จะเป็นคนต่างชาติคนไทยเนี่ยเขาจะมีวิธีที่จะหลอกเงิน หรืออะไรนะ หลอกการลงทุนอะไรก็ได้ที่เขาถนัด คือก็ต้องดูดีๆ ก็ไม่ต้องรีบร้อนรีบร้อนหรอกสำหรับคนที่ไม่มีคู่อ่ะ อย่างในอ่ะน้าหมอมองแล้วว่าความรักเป็นสิ่งสวยงาม แต่ให้ใจเย็นๆ เพราะการหาเพื่อนคุยมันหาง่าย แต่การหาคู่ชีวิตน่ะมันหายาก มันก็มีองค์ประกอบหลายๆอย่าง ครอบครัวเขาครอบครัวเราศาสนาไลฟ์สไตล์อีกหลายๆเรื่องนะ เพราะว่าแต่ละเคสเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าความรักแต่ละคนเนี่ยชอบคนแบบไหนสไตล์ไหน อันนี้ก็ต้องดูกันไป ทีนี้มามองเรื่องของสุขภาพบ้าง สุขภาพเนี่ยมันต้องระวังเรื่องเอ่อของ สายตา ความดันเลือด คอ หลอดลม เอ่อ แล้วก็เรื่องของหวัด ไข้หวัดอะไรประมาณนี้ แล้วก็ปากเนี่ยอาจจะไปกินอะไรกัดปากตัวเอง เจ็บปาก ปวดท้อง ท้องเสีย โรคกระเพาะ เข่า ออฟฟิศซินโดรม อันนี้ต้องระวัง เรื่องของสุขภาพจิตเนี่ย ถ้ามันมีความเครียดอ่ะ เอ่อ ก็ไปทำกิจกรรมที่คลายเครียดจ้ะ คือ อะไรนะ ฟังเพลง ร้องเพลง ดูหนัง เต้น แต่อีกอย่างที่น้าหมออยากแนะนำคือ การนั่งสมาธิ ถ้านั่งได้เนาะ นั่งประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ย มันจะช่วยล้างพลังงานลบๆที่คุณได้รับมาในแต่ละวัน อาจจะเป็นการสร้างพลังงานบวกของคุณด้วย อันนี้ก็ต้องไปทำดูเนาะ ทีนี้น้าหมอก็อยากจะเตือนอีกว่า ก็ขอเตือนในเรื่องสิ่งเดิมๆ เอ่อ ซึ่งถ้าคน คนเก่าเข้ามาฟังแล้วเนี่ย ก็อย่าเพิ่งเบื่อเนาะ ขอเตือนสำหรับคนใหม่ๆที่เข้ามาฟังดีกว่า คือน้าหมออยากให้ทุก <coughs> โทษค่ะ คือน้าหมออยากให้ทุกคนนะ ไปดูดวง อย่างน้อยเราจะเห็นพื้นชะตาเดิมของเราอะมีดาวดวงไหนอะ <coughs> โทษนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ คือมันจะเห็นว่าพื้นชะตาเดิมของคุณเนี่ย มีดาวอยู่ตำแหน่งที่ดีหรือไม่ดี เพราะมันจะเป็นการดูก็ได้นะ เป็นการดูแผนที่ชีวิตก็ได้นะ พูดง่ายๆเพราะอย่างน้อยเนี่ย อืม แต่ก็ดูให้อย่างมีสติก็อย่าไปงมงาย อย่างงมงายนะ ก็ให้ดูดีๆ แล้วก็เพราะว่า ทุกคนน่ะ คือจะมี บางคนดีกว่าที่ไม่อยากเป็นลูกจ้าง ลงทุนเก็บเงินมาเนี่ย เพื่อที่จะมาทำธุรกิจของตัวเอง ถ้าไปดูดวงแล้วผลปรากฏว่า ไม่สามารถทำธุรกิจได้เนี่ย เอาเงินคุณ เงินทุนที่คุณเก็บมาเนี่ย ไปซื้อเป็นพันธบัตรสลาก หรือกองทุนอะไรก็ได้ อันนั้นเงินคุณ อยู่กับตัวคุณแน่ แต่ไม่แนะนำว่าให้เงินเป็นเงินไปลงทุนโดยการไปออกกู้นะ ออกเงินกู้นะ <laughs> ไม่มีทางสำเร็จหรอก เพราะว่าอะไรไหม ทุกคนเวลาเขาจะมากู้เราก็กู้เราดีแหละ แต่พอเราไปทวงเขาสิ <laughs> มันจะเปลี่ยนทันทีเลย อันนี้ต้องระวังกันไป แล้วก็สำหรับคนที่มีดวงทำธุรกิจได้นะก็ทำไป แต่ให้ดูในเรื่องของหุ้นส่วนว่าดีหรือไม่ดี มันก็จะมีบอก นี่ก็คือเป็นการเตือน แล้วก็ในเรื่องของความรักสำหรับคนความรักที่ผิดหวังแล้วผิดหวังอีก ให้ไปดูว่าในพื้นชะตาเดิมเนี่ยมีดาวและดาวความรักเนี่ยเสียไหม มีเกณฑ์พินทุบาทไหมเขาเรียกว่าดวงแตกดวงร้าวเนี่ยมีหรือเปล่า ถ้ามันพบว่ามี คุณไปโฟกัสอย่างอื่นแทนไหม ไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงิน ไปดูแลพ่อแม่คุณดีไหม มันจะได้มีความสุข และอย่างหนึ่งนะหมอก็ว่าอยากเห็นว่า เพราะทุกคนนะถ้ามีที่เห็นเห็นนะ มีผิดหวังเรื่องความรัก บางคนก็เป็นโรคซึมเศร้าก็มี เป็นโรคประสาทก็มี บางคนขั้นหนักสุดคือฆ่าตัวตาย คือมันเสียดายชีวิตอะ เพราะว่าชีวิตทุกคนอะน้าหมอว่ามันมีค่า เราจะไป ฆ่าตัวตายทำไมในเมื่อคนบางคนไม่เห็นค่าของเรา แต่เราอ่ะควรจะเห็นค่าของตัวเองนะ ลุกขึ้นสู้ ถ้ามันอยากร้องไห้ก็ร้องไปเลย วันสองวันร้อยสุด ลุกขึ้นมา พัฒนาตัวเองให้ดี เดี๋ยวความรักดีๆก็จะเข้ามาหาคุณเองอะแหละ วงเล็บนะ ถ้าไม่มี เรื่องในดวงพื้นชะตาไม่มีดวงความรักเสียนะ อันเนี้ย ก็ดูไปแต่ละเคส แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าไปดูหมอแล้วเนี่ย ถูกทักว่าคุณดูไม่ดีนะ ต้องสะเดาะเคราะห์ เหมือน สี่พัน ห้าพัน อันนี้ต้องดูอย่างมีสตินะ น้าหมอเข้าใจว่าคนที่ถูกทักเนี่ยจะมีความสบายใจแล้ว แต่น้าหมอแนะนำว่าถ้าถูกทักแบบนี้ หนึ่ง คุณไปทำบุญถวายสังฆทานก็ได้ เพื่อความสบายใจของคุณเอง สอง กลับไปไหว้พ่อแม่คุณ หรือคนที่เลี้ยงคุณมาตั้งแต่เล็กๆ ไปล้างเท้าท่าน และเอาน้ำล้างเท้าท่านน่ะมาอาบน้ำ สาม ผ้าถุงแม่ ครอบหัวตั้ง หัวตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเนี่ยมันจะล้างสิ่งอัปมงคลพวกคุณ สี่ ของใกล้ตัวพวกคุณเลย การนั่งสมาธิ สวดมนต์ มันจะช่วยคุณได้ของพวกเนี้ย อันนี้ จะช่วยได้ไม่ได้ พวกคุณจะรู้ด้วยตัวเอง อันนี้ก็ต้องลองทำดู ทีเนี้ยน้าหมอก็มาว่า เขาเรียกว่านะ อืม ชีวิตเนี่ย คือการเดินทาง ถนนของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ถ้าทุกคนผ่านไปได้ ชีวิตคุณก็แกร่งขึ้นอีกระดับหนึ่ง คือล้มแล้วต้องลุกขึ้นสู้ อย่าเพิ่งไปท้อ มันเป็นบททดสอบ ที่คุณจะผ่าน ไปได้ไหม คุณผ่านไปได้เนี่ย ชีวิตคุณอ่ะ มันก็จะแข็งแกร่งขึ้น พอไปเจอปัญหาอะไรที่ เหมือนเดิมๆอ่ะ คุณก็สามารถแก้ปัญหา แก้ไขปัญหานั้นได้ ก็ขอเป็นกำลังใจทุกคนนะคะ จงยิ้มให้ตัวเอง ไม่ต้องรอยิ้มจากคนอื่น จงสร้างพลังงานบวกให้ตัวเองเยอะๆเลย แล้วน้าหมอก็ฝากกับทุกคนว่าจงรักษาศีลนั่งสมาธิตามเวลาที่คุณแต่ละคนสะดวก จะทำให้เกิดปัญญา มีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เข้ามากระทบตัวพวกคุณ งั้นก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิป แล้วก็ไว้เจอกันคลิป หน้านะคะ ก็ขอให้ทุกคนพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ